สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผมลูซิโน สปาเลติครับกุนซือนาโปลีได้ออกมายืนยันว่า เรื่องของ Cristiano Ronaldo ครับที่จะย้ายไปอยู่กับนาโปลียังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนอกจากข่าวลือที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเอา Cristiano Ronaldo ไปแลกกับศูนย์หน้าตัวเก่งของนาโปลีเท่านั้น ทางเอเย่นต์ก็ได้ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลูซิโน สปาเลติครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์โดยลากาเซตาเดโลสปอร์ตครับได้ออกมาเปิดเผยว่าลูซิโน สปาเลติครับกล่าวว่า โดยมีสื่อถามนะครับว่าเขาอยากร่วมงานกับคริสเตียโน่หรือเปล่า ไม่มีโค้ชคนไหนที่จะปฏิเสธหรอกนะ พวกนักข่าวก็ชอบเขียนข่าวกันไปเองก็เท่านั้น บอกไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าไม่มีการเจรจาใด ๆ ทั้งสิ้น ในการพูดคุยกับประธานสโมสรที่ผ่านมานะครับว่ายังไม่มีข้อเสนอใด ๆ เข้ามาทั้งนั้น ตอนนี้ครับตลาดซื้อขายก็เหลืออีกไม่กี่วัน มันจึงจะไม่มีการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้น โอซิเมนครับจะเป็นนักเตะหลักของนาโปลีต่อไปโอซิเมนครับเขาเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์สโมสรที่ร่ำรวยก็ต่างต้องการตัวเขาแน่นอนรวมไปถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย งานนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะผม อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย